สุขภาพดีกับ GE New Normal
วันนี้เป็นวันดีๆเลยนะคะที่ รายการของเราจะมีน้องๆนักศึกษา ที่เรียนในรายวิชาศึกษาทั่วไปนะคะหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าวิชา GE นั่นเองค่ะน้องๆก็จะมาเสริมสร้างประสบการณ์นะคะในการเผยแพร่ความรู้ให้กับ ชุมชนให้กับสังคมทราบผ่านรายการวิทยุของเรานะคะช่วงของสุขภาพดี GE New Normal เนี่ยค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็จะมีน้องๆตอนนี้ในห้องส่งนะคะนั่งกันเรียบร้อย <laughs> เกรงกันตื่นเต้นกันหรือเปล่าไปดูกันเนี่ยมีน้องๆอยู่6ท่านด้วยกันนะคะที่จะมา ให้ความรู้กับเราซึ่งเท่าที่ดิฉันทราบมานะคะก่อนเข้ารายการได้คุยกับน้องๆว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะแหมน่าสนใจมากๆเลยแต่ก่อนที่เราจะไปคุยสาระดีๆกับน้องๆนะคะเรามาฟังน้องๆเขาแนะนำตัวแล้วก็เริ่มเข้าสู่รายการนั้นดีกว่าค่ะน้องๆแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคณะอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะดิฉันนางสาวภาวรินทร์นันติสาขาการจัดการนวัตกรรมธุรกิจอาหารชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมัยพรเตโม มาจากสาขาการจัดการนวัตกรรมธุรกิจอาหาร ชื่อเล่นชื่อล็อกเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปอนวรฤทธิ์ปินตาครับ มาจากสาขาการจัดการโรงแรมครับ
มีน้องปอนน้อง
ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตแล้วก็
พราวค่ะ
น้องพราวนะคะ3คนนะคะปีหนึ่งทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แหมเป็นไงบ้างคะเป็นเด็กปีหนึ่งแล้วต้องมาคุยจัดรายการวิทยุตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
เหรอคะตื่นเต้นมากหรือน้อยเนี่ย
อ่า
มาครับ
มากเลยไม่ต้องตื่นเต้นนะคะคุณผู้ฟังค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยนะคะที่วันนี้จะได้มานำเสนอสาระดีๆให้กับทั้งตัวดิฉันเองแล้วก็คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะวันนี้จะเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่าไอ้โรคซึมเศร้านี่บางทีจะว่าไปมันก็ใกล้ๆตัวเหมือนกันเนาะบางที อาจจะมีคนที่เรารู้จักนะคะเป็น โรคซึมเศร้านี้แต่ไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ ใครดีเอ่ยที่จะมาเป็นคนนำเสนอเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเป็นคนแรกคะ เป็นน้องพราวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะพราวจะมาพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าในส่วนไหนคะ
อ๋อ จะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ๋อเหรอคะเป็นพราวพูดคนแรกเลยเหรอคะลูก อ๋อเป็นปอนใช่ไหม
ผมครับ ครับ
<laughs> ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวได้คุยทุกคนเนอะเป็นน้องปอนปอนจะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะ
โรคซึมเศร้าคืออะไรครับ
อ๋อโรคซึมเศร้าคืออะไรก็คือให้ทั้งตัวดิฉันเองแล้วก็คุณผู้ฟังนะคะได้ทราบกันก่อนว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะค่ะโอเคปอนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วปอนให้ความรู้กับเราเรื่องโรคซึมเศร้าได้เลยค่ะ
ครับผม หลายๆท่านคงเคยได้ยินคำว่าโรคซึมเศร้า หรืออาจจะได้ฟังหรือได้เห็นข่าว คนเป็นโรคซึมเศร้ามาแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ยังอาจจะไม่เคยรู้จัก วันนี้ผมเลยอยากที่จะมาบอก เล่าเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ โรคซึมเศร้าเป็นโรคหนึ่งซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ ในช่วงชีวิตของคนเราเหมือนกับโรคทางกายอื่นๆ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง การเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าผู้ที่เป็นนั้นจะเป็นคนอ่อนแอหรือล้มเหลวนะครับ หรือไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพียงการเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง เกิดได้ทั้งมีสาเหตุ เช่น การสูญเสีย การหย่าร้าง ความผิดหวัง และเกิดได้เองโดยไม่มีสาเหตุใดๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันโรคนี้สามารถรักษาหายได้ด้วยการใช้ยา การรักษาทางจิตใจ หรือทั้งสองอย่างรวมกันนะครับ ซึ่งคนไทย เป็นโรคซึมเศร้าถึง 1.5 ล้านคนครับ แต่ได้รับการรักษาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองครับ
อืมไม่น่าเชื่อเป็นกันเยอะเหมือนกันนะคะส่วนมากคงจะอาจจะมีทั้งเป็นแล้วไม่รู้ตัวด้วยบางทีอาจจะเป็นแล้วแต่ไม่กล้าที่จะไปปรึกษาคุณหมอหรือปรึกษาใครเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ว รู้กันถึงเรื่องของโรคซึมเศร้าแล้วว่าคืออะไรนะคะต่อไปนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอีกคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในผู้เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
อ๋อคือสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเราอาจจะสามารถสังเกตเขาได้ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเขามีลักษณะ อาการหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าที่มันจะเข้าข่ายโรคซึมเศร้างี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะโอเคค่ะ
การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดในคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ อาการก็จะ แตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะเป็นแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นเดือนๆ หรือว่าอาการอาจจะ ออกเร็วมากกว่านั้น ภายใน 1-2 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่แต่ละปัจจัย เช่น มีเหตุการณ์มาทำให้กระทบกระเทือน รุนแรงมากแค่ไหนเป็นต้น แล้วก็ผู้เป็นอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่จะกล่าวข้างนี้ทั้งหมดค่ะ
อ๋ออะคืออาการอาจจะไม่เหมือนกับที่ บอกแต่ว่าอาการแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไปเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีอะไรอีกบ้างคะที่จะสามารถ สังเกตได้ว่าเอ๊ะมันเป็นอาการของซึมเศร้าแล้วนะเงี้ยค่ะ
ทางด้านแรกก็คือด้านอารมณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ
อ๋อคืออารมณ์เป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอารมณ์เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
จากคนที่ร่าเริงยิ้มเก่งยิ้มง่ายรู้สึกว่ามีความสุขกับชีวิตค่ะก็จะกลายเป็นคนที่เศร้ารู้สึกหดหู่สะเทือนใจง่ายแล้วก็ร้องไห้บ่อยแล้วก็รู้สึกอ่อนไหวกับทุกๆเรื่องง่ายค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ อืม อ๋อเซนซิทิฟ <chuckles> ใจบางประมาณนั้นเนี่ยนะคะค่ะ แล้วมีทางลักษณะด้านอื่นอีกไหมคะนอกจากความเปลี่ยนแปลงที่ทั่วๆไปเนี่ยค่ะ
มีทางด้านความคิดที่เปลี่ยนไปค่ะ
อืมความคิดด้วยความคิดเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
จากที่แบบว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่บึเอ๊ยมองโลกในแง่บวกค่ะ
อ๋อโลกสวยอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
ก็กลายเป็น
มองโลกในแง่ร้ายค่ะแล้วก็รู้สึกว่าท้อแท้หมดหวังกับชีวิตรู้สึกว่าไม่สนุกกับชีวิตอีกเลย
อืม อืม เออเนาะค่ะ ค่ะแล้วนอกจากทางความคิดแล้วมีทางด้านไหนอีกบ้างคะ
จะมี
อ๋อจะเป็นพราวใช่ไหมอาค่ะ
ใช่ค่ะ จะมีอาการทางกายค่ะก็คือน้ำหนักจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ความอยากอาหารจะเปลี่ยนแปลงไปนอนไม่หลับไม่ค่อยจะหลับจะหลับๆตื่นๆหรือ อาจจะนอนมากเกินกว่าปกติจะไม่ค่อยออกไปเจอผู้คนแล้วก็จะเก็บตัวแต่กลับอยู่ในห้องมากกว่า
อืมเรียกได้ว่าพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปเลย
ใช่ค่ะ
จากเคยแบบลั้ลลาลั้ลลาสนุกสนานก็จะเป็นซึมๆเงียบๆอยู่กับตัวเองเก็บตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วจะสังเกตยังไงได้อีกบ้างคะ
ก็จะมีอาการทางสำหรับคนที่ทำงานด้วยนะคะก็คือการงานจะแย่ลงทำเพื่อผ่านๆไปก็เท่านั้นเพราะไม่มีสมาธิและขาดกำลังใจที่จะทำบางคนอาจจะฝืนได้ในตอนแรกๆแต่พอเป็นหนักก็จะมีพละกำลังที่จะทำต่อ ไปเลยค่ะไม่มีพละกำลังที่จะทำต่อไป
อ๋อ คือเหมือนหมดไฟ หมดเรี่ยวแรงหมดพลังในการที่จะทำงานหรือว่าในการที่จะใช้ชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้โฮ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคซึมเศร้านี่มันนะ <chuckles> มันเหมือนตอนแรกฟังเหมือนจะไม่ค่อยเท่าไรแต่พอได้ฟังน้องๆพูดนะคะเราก็จะรู้สึกเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรดีเอ่ยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันกินลึกนะความรู้สึกจิตใจเราเนี่ยทำให้คนที่เคยร่าเริงเนี่ยก็กลับกลายเป็นหม่นหมอง <chuckles> เศร้าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วยังมีไหมคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่สามารถสังเกตได้
ก็อาการรุนแรงนะคะจะเป็นอาการโรคจิตค่ะจะพบในบุคคลที่เป็นรุนแรงมากหรือมีอาการซึมเศร้ามาก จะยังพบตามอาการแบบผู้ที่มีอาการหลงผิดหรือประสาทหลอนร่วมด้วยแต่ที่พบบ่อยจะรู้สึกเหมือนจะมีคนมาคอยกลั่นแกล้งหรือประสงค์ร้ายต่อตนเอง อาจจะมีหูแว่วเสียงคนมาพูดด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อาการเหล่านี้จะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อได้รับการรักษาแล้ว อาการเศร้าก็จะดีขึ้นตามๆไปแน่นอนค่ะ
อืมค่ะอันนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ต่อก็เคยจัดรายการพบหมอแม่คอมิกเนาะแล้วก็เคยมีคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์นะคะมาพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านี่เหมือนกันบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าอาการเป็นมากๆถึงขั้น จิตเภทแล้วเนี่ยจะได้ยินเหมือนมีคนมาพูดกระซิบให้ทำนั่นทำนี้แล้วบางทีก็อาจจะถึงขั้นทำร้ายตัวเองนะคะที่เราเห็นเป็นข่าวบ่อยๆว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขามักจะทำร้ายตัวเองนะคะให้ถึงแก่ชีวิตเลยเพราะว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดประสาทหลอนนะคะได้ยินเสียงคนพูดคุยนู่นนั่นนี่แล้วก็ทำให้ตัดสินใจผิดๆนะคะทำร้ายตัวเองไปนะคะค่ะยังมีไหมคะในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวในช่วงต่อไปเราก็จะมาฟังน้องๆนะคะอีก3ท่านที่จะมาพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้าให้เราทราบกันว่าจะเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าว่าเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็จะมีวิธีการดูแลยังไงนะคะดูแลตัวเองแล้วก็อาจจะดูแลเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักรอบๆตัวเราในที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะคะเรามาพบกับน้องๆอีก3ท่านดีกว่านะคะน้องๆแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอัญชยรัตน์ จิรธนภักดิ์ ชื่อเล่นชื่อกราฟิกค่ะ มาจากสาขาจัดนวัตกรรม ขออภัยค่ะ มาจากสาขานวัตกรรมธุรกิจอาหารค่ะ
ค่ะนะคะน้องกราฟิกนะคะชื่อน่ารักจังเลย <laughs> อีกท่านหนึ่งละคะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐสิทธิ์ พุทธธรรม ชื่อเล่นปัง มาจากสาขาการโรงแรมครับ
ค่ะมีทั้งปังมีทั้งปอเลยนะ <laughs> สาขาการโรงแรมเนี่ยอยู่รวมกันที่กินได้อร่อยเลยนะคะน้องอีกท่านนะคะท่านสุดท้ายวันนี้สำหรับกลุ่มนี้
สวัสดีครับ ผมนายกิตนัย ไพสุวรรณ สาขาการจัดการนวัตกรรมธุรกิจอาหาร ชั้นปีที่หนึ่งชื่อเล่นชื่อกี่บาทครับ
ฮะชื่ออะไรนะ
กี่บาทครับ
กี่บาท How much เหรอคะ กี่บาทเนี่ยค่ะแต่แต่ค่ะ
ใช่ครับ
ว้ายตายแล้วชื่อเก๋มากเลยนะคะคุณผู้ฟังค่ะชื่อน้องกี่บาทเนี่ยอันนี้แต่แต่เลยค่ะว้ายเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาคุยกันนะว่ามีแรงบันดาลใจจากไหนคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อกี่บาทแล้วตกลงกี่บาทคะ
ไม่ทราบครับ
อ๋อไม่ทราบดีแล้วตอบไม่ทราบเลยถ้าเป็นแบบคุ้นเคยอาจจะไม่เต็มบาทครับอะไรเงี้ยนะ ค่ะวันนี้ทั้งกราฟิกใช่ไหมคะน้องปังแล้วก็กี่บาทเนี่ยชื่อเก๋คุณผู้ฟังกี่บาทเนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้าให้ฟังกันต่อนะคะเราจะมาคุยกันถึงจุดไหนของโรคซึมเศร้ากันต่อคะ
ค่ะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุแล้วก็คำแนะนำกันต่อค่ะ
อ๋อค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะปังคะสาเหตุของโรคซึมเศร้านี้คืออะไรเหรอคะ
ครับ ปัจจัยใหญ่ๆที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้านะครับ เกิดจาก สมองที่ทำงานผิดปกติโดยเส้นประสาทอาจไม่สมดุลกัน หรือมีปัญหาในการทำงานประกอบกับปัจจัยอื่นๆทางด้านความรู้สึก และอารมณ์ พันธุกรรมหรือพื้นฐานดั้งเดิม มีประวัติญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวที่เป็นโรคซึมเศร้า หรือมีลักษณะทางความคิดที่เป็นคนคิดมากอ่อนไหวง่าย มองโลกในแง่ลบก็อาจส่งผลเสียทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ สภาพแวดล้อมตั้งแต่เด็กจนโต เช่น การเลี้ยงดูของพ่อแม่ อิทธิพลจากคนรอบข้าง หรือเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ ที่อาจส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจเป็นเวลานานและบ่อยครั้ง จนทำให้รู้สึก เศร้าหรือสิ้นหวัง ก็สามารถทำให้เป็นโรคนี้ได้เช่นกันครับ
อืมอันนี้ เป็นสาเหตุที่เกิดจาก สารเคมีหรือว่าเซลล์ในสมองมันเริ่มเปลี่ยนแปลงรวมถึงอาจจะเป็นลักษณะในการถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กบางคนก็เป็นเหมือนไข่ในหินเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทบอะไรนิดหนึ่งก็อาจจะร้าวได้ง่ายๆนะคะค่ะแล้วมีสาเหตุอะไรอีกไหมคะ นอกเหนือจากนี้หรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนาะ <laughs> ไม่มีแล้วนะคะค่ะแล้วถ้าสมมุติว่า รู้สาเหตุกันแล้วนะคะรู้ถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาการของการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราจะมีวิธีการเราต้องมีวิธีการสิเนาะว่าเอ๊ะเราจะดูแลตัวเราเองยังไงหรือว่ามีวิธีที่จะแบบรักษายังไงเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับคำแนะนำผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะ จะรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า ไม่มีใครสนใจ รู้สึกสิ้นหวัง แต่ขอให้มั่นใจนะคะ ว่าความรู้สึกเช่นนี้จะไม่ได้อยู่ตลอดไปค่ะ สามารถรักษาให้หายขาดได้ เมื่ออาการดีขึ้นนะคะ มุมมองต่อสิ่งต่างๆในแง่ลบก็จะเปลี่ยนไปค่ะ สิ่งที่เราควรทำนะคะ คือเราควรหาเวลาว่างออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายนะคะ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายดีขึ้นแล้ว จิตใจก็ยังดีขึ้นด้วยค่ะ การออกกำลังกายจะช่วยให้เราหลับสบายได้ขึ้นค่ะ ถ้าได้ออกกำลังกายร่วมกับผู้อื่นด้วย ก็จะยิ่งช่วยเพิ่มการเข้าสังคมค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอีกด้วยค่ะ อย่าตั้งเป้าหมายในชีวิตที่ยากเกินไปนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องการการพักผ่อน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ การกระตุ้นตัวเองมากไป จะทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ที่ทำไม่ได้อย่างที่หวังค่ะ เราควรเลือกทำกิจกรรมที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็ทำกับผู้อื่นมากกว่าที่จะทำคนเดียวค่ะ อย่าตัดสินใจเรื่องที่สำคัญในชีวิตขณะที่เรากำลังอยู่ในภาวะซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าการมองสิ่งต่างๆในแง่ลบนั้น จะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดค่ะ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจจริงๆ เราควรปรึกษาผู้คนที่อยู่ใกล้ๆชิดเราค่ะ ให้เขาช่วยเราปรึกษาค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีการอาจจะดูแลตัวเองนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำในฐานะที่เคยมีประสบการณ์นะคะ เป็นโรคซึมเศร้า <laughs> มีประสบการณ์คุยกับคุณหมอนะคะที่เป็นจิตแพทย์แล้วก็แนะนำเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าสมมติว่าสังเกตอาการตัวเองนะคะ ไอ้โรคซึมเศร้ากับอารมณ์เศร้ามันจะต่างกันนะไม่เหมือนกันนะพอจะทราบไหมเอ่ยถ้าอารมณ์เศร้าเนี่ยเราอาจจะแบบดูหนังเศร้าๆแล้วก็แบบเคยไหมเคยไหมเวลาดูซีรีส์ดูอะไรแล้วมันแบบมันจบเศร้าแล้วเราก็จะอึนเขาเรียกจิตตกใช่ไหมมันจะหน่วงหรือติดจิตตกเนี่ยเราอาจจะแบบซึมไปสักวันสองวันเนี่ยนี่โอเคนี่คืออารมณ์เศร้าแต่ถ้าหากว่าเป็นโรคซึมเศร้าน่ะคือมันจะเศร้าตลอดเศร้าแบบเศร้าไม่มีวันหายอ่ะเกินกว่า2อาทิตย์ ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีความสุขเลยนะเกินกว่า2อาทิตย์แสดงว่าเข้าข่ายโรคซึมเศร้านะคะนี่บอกน้องๆด้วยบอกคุณผู้ฟังด้วยนะคะเพราะว่าดิฉันเคยคุยกับคุณหมอมา ถ้าเกิน2อาทิตย์เนี่ยต้องไปหาคุณหมอทันทีนะคะไปพบกับจิตแพทย์เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยเขาช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็ต้องรักษาด้วยการรับประทานยาด้วยนะคะควบคู่กันไปนะคะเขาบอกว่าการที่จะดูแลโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องใช้หลายๆอย่างควบคู่นะคะซึ่งน้องๆรู้สึกว่ากี่บาทก็เตรียมมาใช่ไหมว่าสำหรับคนที่จะต้องดูแล หรือว่าเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดใช่ไหมคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะช่วยดูแลคนที่เป็นโรคซึมเศร้ายังไงเดี๋ยวให้กี่บาทคุยก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันก็สรุปตบท้ายอีกทีหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
ครับสำหรับคำแนะนำ สำหรับญาติผู้ใกล้ชิดผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับเรามักจะรู้สึกห่วงผู้ที่เป็น แต่เราจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้ซึมเศร้ามากขนาดนี้ ทั้งๆที่เรื่อง ที่มากระทบก็ดูไม่หนักหนาทำไมเรื่องแค่นี้ถึงต้องเศร้าเสียใจขนาดนี้ท่าทีเช่นนี้กลับยิ่งทำให้ผู้ที่เป็นรู้สึกว่าตัวเองยิ่งแย่ขึ้นไปอีก เกินความรู้สึก ว่าตนเองเป็นภาระแก่ผู้อื่นทำให้จิตใจยิ่งตกอยู่ในความทุกข์ แต่ทั้งนี้ภาวะที่เขาเป็นนี้ไม่ใช่อารมณ์เศร้าธรรมดา หรือเป็นจากจิตใจอ่อนแอ สิ่งที่เขาเป็นนั้นเขาไม่ได้แกล้งทำแต่เป็นเพราะมีความผิดปกติอยู่ในร่างกายเขากำลังเจ็บป่วยอยู่ ความกดดันภายนอกที่รุมเร้า ร่วมกับปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่าง อย่างในตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีและ ระบบฮอร์โมนต่างๆในสมอง เขาห้ามให้ตัวเองไม่เศร้าไม่ได้ทั้งหมดนี้เป็นปรากฏการณ์ของความเจ็บป่วยซึ่งเมื่อได้รับการรักษาหายอารมณ์เศร้าหมองก็จะดีขึ้นจิตใจแจ่มใส การมองสิ่งรอบตัวก็จะเปลี่ยนไปอาการต่างๆจะ ค่อยๆหายไปด้วยหากเรามีความเข้าใจผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้ามองว่าเขากำลังไม่สบาย ความคาดหวังในตัวเขาก็จะลดลงความหงุดหงิดคับข้องใจก็จะลดลงครับ
นี่ก็เป็นวิธีการที่จะดูแลใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคนใกล้ชิดของเราเนี่ยเข้าข่ายที่จะเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมยังมีเพิ่มเติมอีกไหมครับกี่บาท
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะคะงั้นพี่จะได้คุยต่อนะคะ <laughs> ค่ะอย่างที่กี่บาทบอกนะคะว่าบางทีมันเป็นเพราะว่าไอสารเคมีในสมองมันไม่สมดุลกันนะคะคือสมองเรามันจะมีสารเคมีเยอะแยะไปหมดเลยมีฮอร์โมนเยอะแยะมีแบบเอนโดฟินที่ไม่มีเซโรโทนินมีสปะสเปดแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีอารมณ์เศร้ามากๆจนมันทำให้เราเกิดโรคซึมเศร้าเนี่ยแสดงว่าอีสารเคมีฮอร์โมนเนี่ยความสุขมันลดลงฮวบมันก็เลยไม่สมดุลกันพอไม่สมดุลกันมันก็เลยจะทำให้เราแบบเศร้าตลอดก็เลยทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไป หาคุณหมอหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกว่ามีเพื่อนมีคนรู้จักเนี่ยเข้าข่ายว่าเอ๊ะเขาจะเศร้าหรือเปล่าทำไมเขาเปลี่ยนไปอยู่ดีๆจากเคยแบบโอ๊ยตายละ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 ลาชวนไปไหนก็ ปาร์ตี้แบบสนุกสนานร่าเริงกลายเป็นเก็บตัวนะคะอยู่เงียบๆแล้วก็ซึมไปเนี่ยสังเกตเพื่อนๆได้เลยถ้าเห็นว่าเพื่อนๆเอ๊ะซึมไปเพื่อนๆจะซึมเศร้าหรือเปล่านะก็ลองให้เข้าไปหาคุณหมอนะคะนี่มีคลินิกคุณหมอเยอะแยะที่เป็น คลินิกคุณหมอที่ให้คำปรึกษานะคะทางด้านของ อะไรอะ จิตวิทยาพวกนี้นะคะคุณหมอเขาก็จะมีการพูดคุยให้คำปรึกษานะคะ พี่ที่เคยคุยกับคุณหมอมาเขาบอกว่ามีอยู่3อย่างนะคะในเรื่องของการรักษาโรคซึมเศร้าที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือ1การใช้ยานะคะยานี้จะไปปรับสมดุลของฮอร์โมนที่ในสมองเราเนี่ยในร่างกายเราเนี่ยให้มันสมดุลขึ้นนะคะให้มันพอดีกัน balance กันนะคะแล้ว2ก็คือให้คำปรึกษานะคะโดยจิตแพทย์นะคะหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านของจิตเวชโดยเฉพาะนะคะแล้วก็3ก็คือในเรื่องของคนรอบข้างที่จะให้ความเข้าใจนะคะสังคมนะคะที่จะคอยพูดคุยอย่างที่กี่บาทบอกบางทีรู้สึกเอ๊ะทำไมเรื่องแค่นี้คือไอเราพูดได้ทำไมเรื่องแค่นี้ต้องเศร้าด้วยแต่คนที่เศร้าอ่ะคือไม่มีใครไม่เป็นอ่ะไม่รู้หรอกเนี่ยนะคะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับน้องๆด้วยแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่กำลังรับฟังรายการ 101.75 Variety นะคะ ยังมีอีกหลายๆกลุ่มนะคะน้องๆที่จะมาพูดคุยให้ความรู้เรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงของสุขภาพดี GE New Normal นะคะวันนี้กลุ่มน้องๆนะคะกลุ่มแรกเลยใช่ไหมคะ ทั้ง6คนนะคะก็ เมื่อกี้มีสายโทรศัพท์เข้ามาด้วยนะเขาบอกว่าขอบคุณน้องๆนะคะน้องๆนักศึกษาทุกคนก็เหมือนเป็นความหวังของหมู่บ้านความหวังของโลกด้วยซ้ำไปนะ แล้วก็มีความกล้าที่จะมาพูดคุยนะคะให้ความรู้กับ สังคมนะกับประชาชนที่ติดตามรับฟังรายการทาง FM 101.75 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพแห่งนี้นะคะช่วงท้ายมีใครอยากจะฝากอะไรไว้ไหมเอ่ย
ค่ะ ก็หวังว่าสาระความรู้ที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าที่พวกเราได้นำมาพูดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังหลาย ๆ ท่านนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของพวกเรานะคะ ที่ได้มาจัดรายการวิทยุค่ะ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะรู้สึกว่าแบบเกรงๆกันทุกคนเลยเนาะลองรีแลกซ์สักหน่อยไหม <laughs> ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังเห็นแต่คือก็ถ้าใครไม่มานั่งตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ดิฉันตอนมาจัดรายการใหม่ๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะแข็งเหมือนกันนะคุณผู้ฟังค่ะน้องๆแต่ละคนก็แบบเกรงพอคุยเสร็จแล้วถามโล่งไหมตอนนี้คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วโล่งไหมคะทั้งปังทั้งกราฟิกทั้งกี่บาทเนี่ยฮะ
โล่งค่ะ
โล่งแล้วใช่ไหม โล่งสบายแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเนี่ยสามารถที่จะติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะคะทางพี่ๆของ PayapRadio ก็จะตัดคลิปนะคะเสียงน้องๆแล้วก็นำไปเผยแพร่นะคะเป็นเหมือนพอดแคสต์นะคะให้ความรู้กับคนทั่วๆไปทาง YouTube ของPayapRadio และฝากคุณผู้ฟังด้วยกันแล้วกันค่ะนะคะสำหรับช่วง ท้ายของน้องๆกลุ่มนี้นะคะดิฉันขอมอบเพลงนี้ให้แล้วกันให้น้องๆด้วยแล้วก็ให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่บางทีนะชีวิตอาจจะเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคหรือว่าเจอกับเรื่องราวอะไรที่มากระทบจิตใจบางๆของเราเนี่ยนะให้มันอ่อนแอลงไปแล้วก็ ไม่สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้นะคะมันต้องมีสักวันหนึ่งเลยค่ะที่ถ้าหากว่าเราป่วยแล้วก็รักษาแล้วก็เราก็จะหายดีแล้วเราก็จะสามารถ move on นะคะจากเรื่องราวแย่ๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะลาคุณผู้ฟังช่วงนี้ไปกับเพลง move on นะคะของคุณปราโมทนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังเดี๋ยวยังมีอีกหลายๆกลุ่มนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ
สุขภาพดีกับ GE New Normal